สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel วันนี้ดิฉันอาจารย์อนงค์นาถ คูดิษฐาเลิศนะคะ ได้เรียนเชิญอาจารย์ปรัชญาโหราจารย์ของเรานะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ ครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้อาจารย์ปรัชญาหรือเล่นท่านอาจารย์โต้งนะคะ
ครับ ครับครับ
ท่านจะมาโปรโมทวิชาที่จะเปิดสอนใหม่นะคะ
ครับ ครับ ครับ
มีการเรียกร้องนะคะว่า อยากเรียนโหราศาสตร์ไทยกับอาจารย์โต้งนะคะค่ะ
ครับ
ท่านก็เลยเปิดวิชาโหราศาสตร์ไทยมานะคะ
ครับ ครับครับ
วิชาโหราศาสตร์ไทยเนี่ยอาจารย์จะเป็น
ครับ
basic ก่อนใช่ไหม
ครับ
นะคะ จะเป็นการสอนวางพื้น
ครับ
basic ก่อนนะคะซึ่งอาจารย์โต้งจะมีสอน
ใช่ครับอาจารย์
basic นะคะ
ครับ
ใน ทุกวันพุธทุกวันเสาร์ค่ะ เอาวันเสาร์ก่อนนะคะ
วันเสาร์ครับอาจารย์
เริ่มวันเสาร์ก่อน
ครับ
ทุกวันเสาร์นะคะโหราศาสตร์ไทย
ครับ
basic
ครับ
ทุกวันเสาร์เราเริ่มเสาร์ที่3
เสาร์ที่3เมษายนครับ
พศ 64นี้นะคะ
64นี้ครับอาจารย์
เวลาที่สอนแล้วค่ะอาจารย์
สอนช่วงเช้านะครับช่วง10โมงถึงเที่ยง
10 โมงถึงเที่ยงนะคะ
ครับ
ช่วงเช้า
ครับ
ใช้เวลาเรียนกี่ชั่วโมงกี่วันกี่เดือน
ก็ คอร์สนี้ก็เบาๆครับอาจารย์ครับ
3 เดือน
ก็3เดือน
3 เดือนนะคะ
<laughs> เบาๆก็3เดือน
เพราะว่าโหราศาสตร์ไทยเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะนะอาจารย์นะคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับครับ
ถ้าเราวางการสอนไว้เยอะชั่วโมงไปเดี๋ยวจะมึน
ครับ
นะคะ ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อนนะคะ
ครับครับ
เพราะงั้นเนี่ยอาจารย์จะ
ครับ
เริ่มเสาร์ที่ 3 เมษายนนะคะ
ครับ
เวลา 10 โมงถึงเที่ยง
10โมงถึงเที่ยงครับ ครับ
คอร์ส 3 เดือน
คอร์ส 3เดือนก็ตกแล้วถ้าคูณเล่นๆนะครับอาจารย์ครับก็คือ2อาทิตย์เดือนหนึ่ง8ชั่วโมง3เดือนก็24 ชั่วโมงครับ
24 ชั่วโมงนะคะค่ะ เป็นการวางพื้นให้แน่นก่อน
ครับ
นะคะ
ครับ
คอร์สเนี่ยอาจารย์คิดค่าอบรมแค่ 3,000 บาทเอง
ใช่ครับ 3เดือน 3,000นะครับ
นะคะตรงนี้ 3,000 บาทเองนะคะค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็เดือนละ3,000 3เดือน3,000
3 เดือน 3 เดือน 3,000 นะคะ
3เดือน 3,000
3 เดือน 3,000 คือเก็บเป็นค่าคอร์สไปนะคะ
เดือน 3,000ใช่ครับ
3เดือน 3,000 นะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งตรงการเรียนโหราศาสตร์ไทยเนี่ยอาจารย์
ครับ
มันมีรายละเอียดเยอะไหมอาจารย์
จริงๆเลยถ้าต้องรบกวนอธิบายอาจารย์นิดนึงครับอาจารย์คงทราบแล้วว่าอาจารย์ทุกท่านที่สมาคมอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์พานุไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ ทุกท่านเลยนะอาจารย์ทศพลอะไรก็แล้วแต่ครับแม้แต่ท่านอาจารย์พิญโยเองท่านก็จะมีสอนแบบค่อนข้างละเอียด
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมก็จะเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งครับซึ่งถ้าผมจะพูดละเอียดเนี่ยต้องบอกตรงว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับต้อง30ชั่วโมงถึง60 ชั่วโมงเนี่ยผมต้องมีนะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ในคอร์สนี้จัดขึ้นมาจะเห็นว่าประมาณ24ชั่วโมงครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเข้าไปที่หลัก แก่นของภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยนะครับดวงดาวซึ่ง
ค่ะ
ของผมจะใช้12ดวงนะครับ
12 ดวงค่ะ
12 ดวงผมจะใช้คือตั้งแต่อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
ค่ะ
ราหูก็เป็น8ใช่ไหมอาจารย์ครับ8แล้วก็ถามว่า9ก็คือดาวพระเกต
ค่ะ พระเกต
ดาวพระเกตของไทยพระราชศาสตร์ไทยแล้วก็ศูนย์มฤตยู
แล้วก็ศูนย์ มฤตยู
แล้วก็ผมจะสอนเรื่องของเนปจูนกับพลูโตด้วยนะครับ
อ๋อมีเนปจูนพลูโตเข้ามาเกี่ยวด้วยนะคะซึ่ง
ใช่ใช่ผมจะใช้ตลอด
อันนี้ที่พูดถึงเนปจูนพลูโตนี้มันจะอยู่ในยูเรเนียนผสมอยู่ไหม
ครับ ก็ใช้ด้วยแต่ของยูเรเนียนนี่จะมี16ดวง
อ๋อ
จะเยอะหน่อยแต่ของเราเนี่ยของไทยเนี่ยถ้าเป็น
ไทยจะมี10ดวง
ใช่ครับ
1 ถึง 0
ครับอาจารย์ผมต้อง
แต่อันนี้เราเพิ่ม
รบกวนอาจารย์เพิ่มนิดนึงครับอธิบายนิดนึงว่า
เนปจูน
ของผมเนี่ยจะเรียนมาของอาจารย์ภูหลวง
อ๋อของท่านอาจารย์ภูหลวงนะคะ
ซึ่งอาจารย์ ภูหลวงเนี่ยท่านจะมีตัวเนปจูนพลูโตมาในตำราเก่าๆเลย
โอเคค่ะค่ะ
ก็จะมีมาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
และปฏิทินล่ะคะอาจารย์
ไปทินก็จะมีเหมือนกันครับก
มีใส่
็ ในโปรแกรมทั่วไปจะมีดวงดาวที่จะบอกว่าใช่อย่างเช่
การ มีอยู่แล้วใช่ไหมคะค่ะค่ะ
นตอนนี้เนปจูนอยู่ที่ราศีกุม
ค่ะค่ะ
นะครับพลูโตอยู่ที่ราศีมังกรอะไรอย่างเงี้ยครับก็เวลาที่ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมใดก็ดีก็จะมี
ค่ะ มีตัวนี้ให้อยู่แล้วนะคะมีตัวนี้อยู่แล้วแล้วหลักอย่างอื่นล่ะคะอาจารย์เช่นว่า
ดาวนี้อยู่แล้วครับครับครับ ครับ
การเรียนโหราศาสตร์ที่ทราบมาจะมีว่า
ครับ
ต้องเรียนรู้ว่านอกจากเรียนเรื่องเกี่ยวกับราศีเรียนเรื่องเกี่ยวกับภพแล้วยังมีคำว่ามีดาวที่เป็นเกษตร
ครับ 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 อ๋อดาวเกษตรนี่เป็นพื้นฐาน
เป็นอุดเป็นประมีไหมคะมีหมด
ครับต้องมีครับ
ต้องมีหมดนะคะ
อุดเกษตรประ
ประนิด
ถ้าจะทำก็คืออุดตรงข้ามกับนิดเกษตรก็ประเกษตร
อุดตรงข้ามกันนิด อ่า
ราชาโชคก็มีเทวีโชคอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีตัว
ค่ะ
ออกมาอุดไปแล้วแล้วก็มหาจักร
มหาจักร
มหาจักรนะครับตรงข้ามกับจุลตรงข้ามกับจุลจักร
จุลจักรค่ะ
ก็จะสอนหมดเลยครับจะสอนหมดเลย
มีตามหลักโหราศาสตร์ไทยเรานะคะคุณภาพของ
สอนหมดตามโหราศาสตร์อุจจวิราชอุจจโคทั้งหมดเลยใช่
แล้วมันมีการใช้แรงเอื้อมหรือมันมีการใช้
แรงเอื้อมมีด้วยครับ
โยกเกณฑ์เหมือนกันไหมคะเหมือนกันอ๋อนะคะค่ะ
มีทั้งหมดเลยครับโยกเกณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะองค์เกณฑ์ต่างๆอุดมเกณฑ์
องค์อ่าฮะค่ะ ค่ะ
ครับเกณฑ์ของดาวจันทร์ราหูอะไรเงี้ยมีหมดเลยครับ
มีหมดนะคะสำหรับว่าอาจารย์ท่านสอนให้ทุกอย่างของโหราศาสตร์ไทยเพียงแต่ว่า
ครับ แล้วครบทุกอย่างใช่ แต่ว่า
เวลาที่ลดวันนิดหน่อยเนี่ยท่านจะจับเอาหัวใจมาให้แน่นขึ้นนะคะจะได้บางอย่างที่เป็นน้ำก็ตัดทิ้งไปบ้าง
คือใช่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  ตัดทิ้งไปบ้าง
นะคะเอาแต่หัวใจมันมา
ต้อง ต้องรบกวนอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงครับอาจารย์ครับเพราะว่าถ้าบางท่านที่อาจจะต้องบอกว่าหลายๆท่านก็จะค่อยๆเรียนไปเนาะค่อยๆเรียนค่อยๆเข้าใจซึ่งถามว่าวิธีการสอนแบบนั้นก็ดี
ค่ะ
นะเข้าใจลึกดีค่อยๆเข้าใจแต่ของผมเนี่ยก็จะผู้เรียนก็จะอาจจะต้องเรียกว่าช่วยตัวเองนิดนึงแต่ว่าหมายถึงว่าพอเรียนจบไปปุ๊บก็สมมติกฎเกณฑ์สมมติเกษตรทั้งหมดเนี้ยคุณไปท่องมาถ้าผมจะต้องอธิบายหรือไล่ทั้งหมดมันอาจจะมันจะเยอะกว่าคุณจะเข้าใจทั้งหมดเพราะฉะนั้นผมก็จะ
ค่ะ
สรุปแล้วก็อาจจะต้องผู้เรียนอาจจะต้องขยันนิดนึง เหมือนกันเพราะว่าเนื่องจากเวลามัน24ชั่วโมง
อืมค่ะ ไม่แปลกนะคะเพราะว่าวิชาโหราศาสตร์เนี่ย
ไม่แปลกมันน้อยหน่อย ครับ
สมัยก่อนเขาใช้เวลากันเป็นปีนะคะสมัยนี้เราเด็กใจร้อนเป็นปีไม่ไหวนะคะเพราะงั้นเนี่ย50%ผู้เรียนก็ต้องพยายามกลับไปท่องด้วยนะคะกลับไป
มันเรียนหลายปี <laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่
ฝึกฝนด้วยนะคะแต่จริงๆแล้วก็จะมีบางคนที่เขา
ครับอาจารย์ครับ
เรียนใช้ความจำใช้เวลาเขาก็จะเป็น
ครับ ก็จะประมาทเด็กสมัยนี้ไม่ได้นะอาจารย์
เด็กสมัยนี้หัวใจจะหัวไวมากเลยนะคะ
บอกว่า <laughs> เก่งกว่าเราอีกบางทีนะครับครับ
นะเพราะงั้นสมัยนี้ใจร้อนนะคะ
ใช่ครับใช่ใช่
ไม่ได้เลยเรียนช้าไม่ได้
ใช่ใช่
ช้าไม่สนุกอย่างนี้นะคะค่ะ
<laughs> เราไม่แทนใจเขาแล้วก็เปิดคอร์สแบบเร่งรัดมาสักนิดหนึ่ง
ค่ะค่ะนะคะค่ะ
ครับ
อันนี้มีแฟนคลับของอาจารย์โต้งปรัชญาท่านเรียกร้องมานะคะว่าอยากให้เปิด
ครับ ครับครับ ครับ
โหราศาสตร์ไทยเบสิกนะคะท่านก็เลยมาเปิดคอร์สให้
ใช่ใช่ ครับ
ซึ่งจะเริ่มทุกวันเสาร์เราจะเริ่มที่เสาร์ที่3 เมษายนนี้เลยนะคะ
วันที่3 เมษายนครับอาจารย์ครับ
เวลา 10 โมงถึงเที่ยง
10โมงถึงเที่ยงครับ
นะคะท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะที่ทางสมาคมนะคะ
ครับ ครับ122 ครับ
02-044-9122 นะคะแล้วก็หรือจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากอาจารย์ปรัชญาหรืออาจารย์โต้งของเราได้เลยที่เบอร์โทรอะไรคะ
อ๋อ ก็ได้ครับยินดีอธิบายว่าคอร์สจะเรียนอะไรบ้าง
ค่ะเบอร์โทรค่ะ
ก็ 095-991-9645 ครับ
นะคะค่ะได้ทั้งสองช่องทางนะคะค่ะ
ครับ ได้ครับ
ส่วนท่านใดที่สนใจนะคะ
ครับ
จะลงเรียนเนี่ยก็อยากจะให้จองที่นั่งเอาไว้เหตุเพราะว่าอาจารย์ท่านก็อาจจะต้องมีการเตรียมตำรา
ครับ ใช่
นะคะมีอะไรมาด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีการโทรมาสอบถามแล้วก็จองที่นั่งถ้าใครจะจองที่นั่งก็สามารถที่จะโอนบัญชีนะคะได้ที่เบอร์บัญชีไทยพาณิชย์
ใช่ครับ ครับที่สมัคร ครับ
นะคะคุณบัญชีคุณนิธิปางพรามทองหนุนเลขบัญชี 1192514432 นะคะ 1192514432 นะคะชื่อบัญชีคุณนิธิปางพรามทองหนุนค่าเรียนเนี่ยคอร์สหนึ่ง 3 เดือนนะคะ
ครับ ครับ
3 เดือนเนี่ยเก็บค่าอบรมแค่
3เดือน 3,000
3,000 เองถูกมากเลยนะคะค่ะสามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพได้
ครับ ใช่ ครับหรือว่าถ้าเป็นทางเลือกคือเหมือนกับทุกท่านทุกอาจารย์ทุกท่านก็คือเดือนละพันเนี่ยประมาณนั้น
ถ้าเท่ากับตกแล้ว 3 เดือนก็ตกเดือนละ 1,000 เดียวเองนะคะแต่เราเก็บเป็นค่าคอร์สเพราะจะได้ทำให้การเก็บเป็นคอร์สเนี่ยดีทำให้เด็กตั้งใจเรียน
แปลง่ายๆเดือนละพัน ประมาณนั้น ครับ ครับ
นะคะและวิชาโหราศาสตร์เป็นวิชาที่ทันสมัย
ครับ ครับ
นะคะไม่มีตกยุคต็กเลยเลยนะคะอยู่กับเมืองไทยไปตลอดชีวิตเลย
ก ไม่เลยครับเพราะว่า
<laughs> นะคะ
<laughs> เมื่อวานก็มี <laughs> ลูกชายอาจารย์ก็โทรคุย
ทันสมัยทันสมัยมากนะคะค่ะ
ว่ามันทำนายเรื่องของ
เป็นอะไรที่ไม่ตกสมัยแล้วกันนะคะวิชาโหราศาสตร์ไทยไม่ว่าจะมีวิชาอื่นๆ
แผ่นดินไหวได้หมด ใช่ใช่ใช่ไม่ตก ครับ
แตกออกมาเยอะยังไงโหราศาสตร์ไทยก็ยังเป็นอะไรเป็นพระเอก
ครับ ใช่ครับ มัน
อยู่ตลอดเวลา
มันเพราะอะไรรู้ไหมครับอาจารย์เพราะว่ามันเป็นเรื่องของดวงดาวซึ่งดวงดาวมันก็เป็นเรื่องของกฎธรรมชาติดวงดาวยังเคลื่อนที่เหมือนเดิมเพียงแต่เรารู้ว่าดวงดาวนั้นเมื่อกระทบกันแล้วเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็เกิดประโยชน์กับเราซึ่งถ้า ผู้เรียนเนี่ยสนใจจริงๆเนี่ยจะสนุกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะจะสนุกนะคะจริงค่ะ
จะสนุกครับถ้ารู้ถ้าสนใจ
สามารถที่จะเอาไปใช้กับส่วนตัวก็ได้กับเพื่อนฝูงสิ่งแวดล้อมหรือใช้เป็นอาชีพก็ได้นะคะ
ครับ ได้ ใช่ ใช่ใช่
เป็นเสน่ห์ใครเป็นวิชาโหราศาสตร์ไม่เป็นเสน่ห์มากเลย
ครับ จะรู้ว่า จะรู้ว่าตัวเองนั้นจริงๆบางคนไม่รู้เลยว่าเติบโตมาอายุ30กว่าแล้วบางคนบอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเขาควรจะทำอาชีพอะไรลองผิดลองถูกมาเยอะแยะแล้วบางทีโหราศาสตร์ก็มีคำตอบในมุมเหมือนกันใช่ใช่
ค่ะค่ะค่ะ มาเรียนกันเลยค่ะนะคะมาหาคำตอบในโหราศาสตร์ของเรานะคะและยังทำให้ท่านยังสามารถที่จะไปนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ตอบให้กับลูกค้าลูกน้องเพื่อนฝูงสังคม
ใช่ใช่ สามารถบางคนอาจารย์ครับผมเล่าให้ฟังบางคนเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการ
ค่ะ
แล้วก็ อยากรู้ว่าลูกจะรับคนนี้มาไหมทำงานดีไหมไปตรวจดวง <laughs> มาดูอาจารย์หนวน
ตรวจดวงนะคะใช่นะคะค่ะ
ก็ช่วยได้คนนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยพอได้
ทุกวันนี้โหราศาสตร์ทุกแขนงเนี่ย
ใช่ครับ
เข้าไปสู่ในทุกองค์อาชีพเลยนะคะเป็นที่ยอมรับของสากลโลกเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ว่า มันมาจากสถิติมันไม่ได้มาจากการงมงายทุกอย่างมีสถิติมานะคะ
ครับ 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 เหมือนเลขเจ็ดตัวของอาจารย์ครับ <laughs> มันก็จะเป๊ะๆเลยครับใช่ใช่
ใช่มันเป็นที่มาของดวงดาวนะคะว่ากันด้วยเรื่องของวิชาล้วนๆนะคะ
ใช่ ครับ
ค่ะสนใจก็สามารถที่จะติดต่อมาได้เลยนะคะนอกจากนี้แล้วทางสมาคมเราที่สาขาบางขุนนนท์เรายังมีนักพยากรณ์ประจำทุกวันท่านใดอยากจะตรวจชะตาว่าปีนี้ดวงดีไหมการเงินการงานความรักเป็นยังไงนะคะ
ครับ ครับ ครับ
สามารถมาได้นะคะที่สาขาบางขุนนนท์อยู่อะไรสะดวกนะอาจารย์นะรถไฟฟ้า
สะดวกครับ สะดวกครับสะดวกใต้ดิน
ใต้ดิน ใช่ไหมคะ
แต่ผม
ลงประตูไหนคะทราบไหม
ประตูสามครับครับครับ
ประตู 3 นะคะลงประตูออกประตู3นะคะ
ครับ
ถึงนะคะเดินมาประมาณ2ตึกเองค่ะนะคะตึกแถวหนึ่งตึกแถวหนึ่งนะคะ
อ๋อครับ ครับครับ
ก็ถึงสมาคมเราอยู่ริมถนนนะคะข้างๆซอย2นะคะ
ไม่ไกลครับ อ่า
สามารถที่จะมาหรือว่าท่านใดสนใจนอกจากจะเป็นวิชาโหราศาสตร์ไทยของอาจารย์โต้งแล้วเนี่ย
ครับครับ ครับ
อยากเรียนอย่างอื่นนะคะทุกที่นี่มีทุกสาขานิยม
ฮะ โอ้มีเยอะมากเลยครับผมเห็นแล้วแบบ
ทุกสาขานิยมเราเปิด
<laughs> ใช่ครับ
ทุกวัน นะคะ365วันเราไม่หยุด <laughs> เราไม่หยุดเรามีการเรียนการสอนทุกสาขานิยมนะคะสนใจวิชาใดก็สอบถามแอดมินได้โทรมาได้เลยนะคะทั้งเรื่องการพยากรณ์และก็การเรียนการสอนที่
<laughs> เราเวียนกันมานะ <laughs> เวียนกันมา ครับ ครับ ครับ
029
2 0 4 4
020449122 และนอกจากนี้ยังขอโปรโมทวิชาของท่านอาจารย์พิญโยพงษ์เจริญสักนิดนะคะ
ครับ ครับดีครับอาจารย์ครับครับ
ท่านอาจารย์พิญโยดรพงษ์พิญโยพงษ์เจริญเนี่ยท่านเนี่ยมีสอนฟรีนะคะทุกวันพุธเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์เนี่ยทุกวันพุธนะคะเวลา
พินโยครับ
15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาโหราศาสตร์ไทยค่ะสามารถที่จะมาเข้าคลาสเรียนฟรีจริงๆนะคะค่ะ
ก็ ครับเสริมให้นิดนึงเคยไปนั่งฟังอาจารย์อยู่บ้างตอนเผลอๆก็ไปนั่งแอบแล้วก็เป็นความรู้ที่เป็นความรู้เก่าที่เอามาปรับใหม่
ค่ะ อาจารย์พิญโยท่านลึกล้ำมากค่ะนะคะ
อาจารย์ใช่ ใช่ใช่
ท่านณตอนนี้ท่าน
ครับ
เรียกว่าเต็มที่ปล่อยเต็ม steam เลยนะคะค่ะพลาดไม่ได้กับ
<laughs> ครับ ครับ
การเรียนนะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้ก็คงจะขอฝากครับอาจารย์โต้มีบอก
ครับ
แฟนคลับสักนิดหนึ่งนะคะอันนี้เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่ง
อ๋อครับอีก อ๋อได้ครับก็
ค่ะค่ะ
ต้องบอกว่าถ้าใครที่รู้จักผมนะฮะแล้วก็เคยติดตามผลงานหรือว่าการพยากรณ์หรือว่าออกบูธอะไรก็แล้วแต่ครับก็คือสามารถเข้ามา เรียนได้นะครับซึ่งรอบหนึ่งก็คือ3เดือนเวลาหลุดไปแล้วมันก็จะ <laughs> มาหลุดรอบไปนะครับถ้าเรียนทันก็มาเรียนด้วยกันแต่ถ้าไม่ไหวก็คือเริ่มพร้อมกันจะดีกว่า
ค่ะ
ไปพร้อมกันนะครับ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 
ค่ะเรียนเชิญค่ะค่ะ วันนี้เราสองคนก็คงจะขอลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมอาจารย์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ